อยากเริ่มใหม่แบบไม่เจ็บซ้ำให้ทำแบบนี้ค่ะ ใครหลายคนเจอความรักที่ไม่ซื่อสัตย์เจอความรักที่ไม่แน่นอนคลุมเครือ มันธรรมดาที่คุณจะรู้สึกหวาดระแวง มันธรรมดาที่คุณจะตั้งการ์ดระวังเข้าไปหลายชั้นนะโค้ชเข้าใจนะเพราะโค้ชก็เคยเป็นผู้หญิงคนนั้นมาก่อน ดรโจดิสเพนซาผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาแล้วก็วิทยาศาสตร์สมองนะคะคลื่นสมองต่างๆ เขาบอกไว้ว่า you can create new future by holding on the emotion of the past นั่นก็คือคุณไม่สามารถที่จะเปิดทางรับรักใหม่ได้เลย หรือสร้างอนาคตใหม่ได้เลย ถ้าคุณยังจำยังเจ็บอยู่กับความรักเดิมๆคิดถึงความรักเดิมๆอยู่นะความเจ็บปวดเดิมๆอยู่ คุณจะไม่มีทางที่จะก้าวไปจากตรงนี้ถึงอนาคตใหม่ได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดซ้ำๆโทษว่ารักไม่ดี หรือว่าฉันเป็นคนวาสนาไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ โทษอดีต มันจะทำให้คุณอยู่กับอดีต มันจะทำให้คุณเอาอดีตมาสร้างอนาคตของคุณนั่นเองค่ะ ถ้าคุณต้องการเส้นทางความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณจะต้องรู้สึกว่ามีมันแล้ว คิดถึงแต่คิดถึงแล้วก็รู้สึกถึงความรักแบบนั้น หยุดคิดโหยหาถึงอดีตนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่คุณจะได้รับรักใหม่รับรักที่คู่ควรนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีมันอยู่แล้ว ทุกคืนนะทุกคืนให้คุณนั่งสมาธิก่อนนอน หลับตานั่งนอนเงียบๆอยู่บนที่นอนสักห้านาทีไม่ต้องมากนะคะนึกถึงจินตนาการถึงความรักที่คุณต้องการ แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งว่าคุณอยู่กับความรักนั้นแล้ว อยู่กับคนรักนั้นแล้ว คุณจะดึงดูดคนที่มีพลังงานแบบนั้นเข้ามาหาคุณค่ะ แล้วก็สำคัญคุณจะต้องเชื่อ หรือคุณจะต้องรู้แน่นอนว่าคุณจะได้รับ เพราะความรู้สึกคือการสั่งสมองให้ไปมองหาโฟกัส คนคนนั้นให้เดินเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ เพราะตอนที่โค้ชจินตนาการถึงถึงสามีคนปัจจุบันโค้ชทำแบบนั้นนะคะสมัยก่อนไม่ได้รู้มากขนาดนี้อ่า จำได้ว่าท่องคาถาชินบัญชรนี่แหละ รู้สึกว่าตอนนั้นชีวิตมันย่ำแย่นะคะมันมันอกหักนะ มันรู้สึกมันโดนทรยศ โค้ชก็เลยอธิษฐานว่ารูปร่างหน้าตาของชีวิตรักของโค้ชเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไง ขอผู้ชายแบบไหนนะคะแล้วก็นอนรู้สึกแบบนั้นหลายคืนเลย เชื่อไหมว่าภายในสามเดือน สามีโค้ชก็ได้เจอกับสามีของโค้ชจริงๆ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นเลยจริงๆค่ะ ความรู้แบบนี้นะคะมันเป็นเรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยได้เรียนรู้ไม่เคยได้ศึกษา แต่คุณเรียนรู้ แต่คุณฟังคลิปโค้ชบ่อยๆ คุณจะซาบซึ้ง คุณจะจะรู้ว่ามันมันมีเทคนิค มันมีเคล็ดลับ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ที่เราเราส่วนมากไม่รู้กันนะคะใครหลายคนคิดว่าความรักก็คือผู้หญิงกับผู้ชายมารักกัน แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่า ความรักอ่ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วเราเจอคนแบบนี้ได้ยังไง คนส่วนมากจะเชื่อว่ามันเป็นกรรมเป็นเวร แต่มันเป็นนกลไกของสมองเรา มันเป็นนกลไกของจิตใต้สำนึก มันเป็นนกลไกของเอ่อสมองที่เราสั่งการที่เราที่เราวาดไว้เหมือน neuroplasticity เหมือนเอ่อ อาร์ เอ ที่มันทำงานของมันนะผ่านความรู้สึกผ่านความคิดของเรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นโค้ชอยากให้คุณค่อยๆฟังไปกับกับการสอนของโค้ชนะคะเพราะว่ามันมันเกิดขึ้นกับชีวิตของโค้ชจริงๆนะคะแล้วก็เรียนรู้ศึกษามานานมากแล้วจึงรู้เลยว่าแก่นที่แท้จริงของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่กรรมไม่ใช่เวรไม่ใช่บุญวาสนาแต่อย่างไร มันเป็นกลไกในสมอง มันเป็นกลไกของพลังงานที่เรามองไม่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นนะเคล็ดลับดีๆแบบนี้ใช้ไปปรับไปปรับเปลี่ยนใช้กับชีวิตของตัวเองนะคะโค้ชมี อีบุ๊กนะคะ Define Divine Feminine Energy Feminine Energy ก็คือพลังดึงดูด พลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่ที่เราสามารถดึงออกมาใช้นะคะคุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ใน อีบุ๊กของโค้ชนะคะอะตอนนี้ยังราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จากราคาเต็ม สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ สนใจทักทีมงานไปได้เลยนะคะที่ ไลน์ at at coach annie ค่ะ C O A C H แล้วก็ A N N I E ค่ะ ทักแชทไปได้เลยหรือโอนตังมาได้ตอนนี้เลยนะคะ รีบๆนะคะ เพราะว่าราคาเราจะปรับขึ้นเรื่อยๆค่ะ coach annie แก้ปัญหาภาษารักไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย